เอ้ยไม่กระพริบว่ะโอ้โหมีตู้เดียวด้วย โอ้รอด รอดก็เชียร์แล้วตัวเนี้ย Lawabux บริการเติม Robux rate สูงและราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น VIP Server rate 5 ขั้นต่ำ 20 บาท ID Pass ขั้นต่ำ 13 บาท มีพรีเมียมไม่สามารถเติมได้นะครับ และถ้าหากลูกค้าที่มี rank VIP หรือ 15,000 XP จะได้รับส่วนลด 5% จากการสั่งซื้อนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ไป ลุยครับลุยครับ ถ้าเราดวงสวยนี่เจอตัวเขียวนี่แบบจบเลยนะ มันหนีไม่ได้แล้วนะมันหนีไม่เราก็แอบไม่ได้ด้วยนะครับ คือแบบดวงเราต้องกุดขนาดไหนถึงเจอตัวเขียวได้ <laughs> โอเค เราจะผ่านไปได้สักกี่ด่าน เรามาดูกัน ไปเริ่มที่ด่านที่4ครับ เช็คมุมดีๆว่าเราจะแอบตรงไหนได้บ้าง โอเคยังกระพริบอยู่ ด่าน6แล้วครับ ตรงนี้แอบไม่ได้นะเนี่ย7ละ ขอให้มีมุมแอบขอให้มีมุมแอบขอร้อง โอ้โห กระพริบยัง เฮ้ยไม่กระพริบว่ะ เฮ้ยน่ากลัวจังเลย โอ้มีริเวอร์ด้วยอ่ะ เปิดเลย กระพริบ เฮ้ย ดวงทั้งนั้นน่ะ กุญแจครับหากุญแจ โอ้กุญแจอยู่ไหน โอ้ไม่มีว่ะ bro หาตั้งนานแล้วแบบกุญแจวางอยู่ตรงเตียงอันนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> โอ้กุญแจอยู่นี่ เดินหาตั้งนาน โถ่เอ้ย ด่านที่11ครับ โอเค อันนี้ไปได้เลยเนาะ ชิบหายละ พอแล้วมันทันไหมทันไหม โอ้ยรอด โอเค ลุ้นอย่างเดียวเลยคือเราวิ่งไม่ทันนะดิ ตรงนี้ก็มีที่แอบนะดูไว้ก่อน ตรงนี้ก็ไม่มีที่แอบ โอเค ขึ้นมาข้างบนแล้ว เช็คดีๆก่อนอย่ากระพริบนะไอ้ โอเค ไม่กระพริบครับไม่กระพริบ เช็คมุมก่อนว่าแอบได้ไหม ต้องลองนะครับ เฮ้ยทางตรงว่ะได้อยู่ อย่าบอกว่า ต้องหากุญแจ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ดวงดีจังเลย โอเคน่าจะไปทางขวาอ๋อไม่ใช่แฮะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไปครับไป อย่ากระพริบนะครับ ดูห้องก่อนดูห้องไว้แอบก่อน สำรวจห้องก่อน แอบได้ไหม น่าจะได้ โอเคไขเลย โอ้โห ฆ่าตัวตายมากเลยห้องนี้ เฮ้ย ผมไม่โดนหลอกว่ะ18ละ19 20กระพริบโอ้ยยัง น่ากลัวนะเนี่ย21กระพริบไหม โป๊ะ ชิบหายแล้ว แอบทันไหม เฮ้ยรอด เมื่อกี้ อายด้วยอ่ะตัวอายมาด้วยอ่ะ เกือบตาย โดนคอมโบอีกแล้ว โอเคเจอแล้ว ไปครับ กระพริบโอ้ยนึกว่าจะกระพริบซะแล้ว25แล้วอย่ากระพริบเลยไอ้ โอเคครับ26แล้วไป ต่อเนื่อง27โอ้ยัง อย่างน้อยให้ผมเห็นหน้าซิกสักครั้ง อ้ายคิดถึงเขามาก โอเค โอเค30แล้ว โอเค แก้ไขปริศนาเหมือนเดิม แหมรู้สึกเล่นแบบนี้รู้สึกคิดถึงตัวซิกเลยอยากวิ่งแล้วอ่ะ <laughs> โอเคครับ ไปครับ ว้าไม่ทันแอบตู้ก็ไม่ได้ กี่ด่านครับเนี่ย โอ้33ด่าน ยังไม่เจอซีกเหรอ33ด่าน เราก็มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.